งาน art แบบ kinetic art ค่ะ ก็จะเป็นการจำลองกระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้าในสมัยนั้นค่ะ มีท่านไหนอยากจะลองหมุนดูไหมจ๊ะเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าออกมา มีไหมคะสักคนหนึ่งถ้าไม่มีเดี๋ยวหนูจะผลิตเองแล้วนะโอเค
ตรงไหน
หมุนตรงทางด้านนี้ได้เลยค่ะเดี๋ยว
หมุนไปด้านขวา
ด้านขวาหรือด้านซ้ายก็ได้ค่ะได้หมดเลยค่ะ
เอาแรงๆแล้วพี่กัน
ขอบพระคุณค่ะ
ใช้อย่างนี้ด้วยเหรอ
อันนี้เป็นการจำลองค่ะ ก็คือเปรียบเทียบว่าตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นเรือค่ะ เชื้อเพลิงหลักของเราก็คือแกลบค่ะ เราจะขนแกลบขึ้นไปที่เกลียวลำเอียง จากนั้นจะลงไปที่หม้อไอน้ำค่ะ เพื่อต้ม หลังจากนั้นนะคะ ไอน้ำนะคะ ก็จะระเหยไปทางท่อแล้วก็ส่งไปที่ใบพัดค่ะ และหลังจากนั้นใบพัดก็จะส่งไปที่เครื่องกำเนิดไฟฟ้า สามารถถ่ายวิดีโอได้เลยนะคะ ถ้าถ่ายไม่จุใจเดี๋ยวหนูหมุนให้อีกรอบนะคะ ค่ะเดี๋ยวหนูหมุนให้อีกรอบหนึ่งค่ะ